เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวมีด columbia นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้มันเยอะจังวันนี้นะ ก็เป็นงานที่ผมรีวิวแล้วก็สะสมไว้เองนะครับผมแล้วก็จะขายบ้างนะครับหากว่ามีคนสนใจนะครับผมอ่ะโอเคฮะราคาบอกเลยว่าไม่แรงหลักร้อยนะครับผมเป็น มีดที่ควรค่าแก่การสะสมมากๆใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยนะฮะ columbia บอกเลยว่าโอเคนะครับผมดีงามพระราม8มากๆเลยครับเริ่มกันที่ตัวที่1นะครับผมเป็น columbia นะครับผมเปิดรู3รูแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่าเฉียบมากนะครับด้ามเป็นไม้แท้นะครับผมปักหมุดนะครับ1 2 3จุดเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับผมแล้ว ในส่วนของเหล็กเนี่ยเป็นเหล็ก 440C นะครับผมก็คือเป็นเหล็กที่ระดับเกือบเกือบเท่าซามูไรใช้งานเริ่มต้นนะครับผมก็คือเป็นเหล็ก1060เลยนะครับผมเกือบเกือบเท่านั้นเลยนะแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นตัวด้ามไม้เหมือนกันนะครับผมนะค่อนข้างสวยนะ ทุกตัวนะครับผมด้ามเป็นไม้แท้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมดีไซน์แปลกๆวะเป็นไม้แท้นะครับผมตรงยกเว้นตัวนี้นะฮะนี่มันจะเป็นเหมือนยาง ABS นะครับผมนะพร้อมกับ สันกันกระแทกแบบนี้นะฮะ ดีไซน์มันดูขี้โกงแต่ว่าตัวเนี้ย <laughs> มันดูแสบๆเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยโอเคนะฮะ นี่เป็นไม้นะครับผมเป็นไม้ทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะฮะนี่ก็อันนี้แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ไม้นะครับผมจะเป็นงานเหมือนกับว่าเรซินนั่นเองนะฮะ ทนทานนะฮะน้ำหนักดี เหล็กทุกตัวนะครับผมเท่ากันเลยนะฮะเหล็ก 440C นะครับผมแล้ว หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่มันจะเป็นจริงๆเหรอท่านผู้ชมลองสังเกตเปรียบเทียบนะครับผมว่าบริเวณด้านตรงนี้นะครับผมจะเป็นเงาๆแล้วบริเวณใบคมมีดเนี่ยมันจะเป็นแบบด้านๆนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นเหล็ก2ชนิดนั่นเองจะมีแบบสแตนเลสตัวหนึ่งนะครับผมกับ เป็นเหล็กของ 440C นะฮะผสมกันทำให้มีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะ หลายคนอาจจะเคยแบบว่าเฮ้ยเวลาที่เราดูหนังดูภาพยนตร์นะครับเวลาเขาตีดาบนะหนังจีนนะเขาจะใช้เหล็ก2ชนิดตีเนื่องจากว่าจะมีเหล็กอ่อนกับเหล็กแข็งนะครับผมถ้าเกิดเหล็กแข็งอย่างเดียวเนี่ยปะทะกันแล้วเนี่ยดาบจะหักง่ายนะครับผมนี่ก็จะมีความอ่อนและความแข็งนั่นเองนะครับผมนี่จะเป็นใบกัดนะฮะ โอเคครับผมสนใจเล่มไหนสามารถทักได้เลยนะครับทักหาได้เลยนะครับผมที่เพจ Facebook มีดเดินป่า Hiking Knife นะครับผมนะแล้วก็ราคาแต่ละเล่มนะครับจะอยู่ที่290 บาททั้งหมดเลยนะครับผมนะเล่มละ290 บาทนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่าจัดส่ง50 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก80 บาทนั่นเองนะครับผมก็สมมติว่า290ใช่ไหมถ้าโอนก็รวมแล้วอยู่ที่ประมาณ340 บาทแต่ถ้าเราเก็บเงินปลายทางนะครับผม290รวมทุกอย่างก็จะอยู่ที่370 บาทนั่นเองนะครับเสียแค่เล่มแรกเล่มเดียวนะสมมติว่าคุณสั่งเล่มนี้ไปแล้วเนี่ยเล่มต่อไปเนี่ยคุณจะเสียแค่ราคามีดเท่านั้นไม่เสียค่าจัดส่งนะครับผม โอเคนะฮะแล้วพบกันใหม่จ้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ